ทางเลือกใหม่ ทีมตาเนาะปูเตะพัฒนา เราอาสาท่านกำหนด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอเชิญชวน ชาวตำบลตาเนาะปูเตะทุกหมู่บ้าน เข้าคูหาเลือกตั้ง เลือกนายกอบต.ตาเนาะปูเตะครั้งใหม่ ให้โอกาสเบอร์สอง เลือกเบอร์สอง กาเบอร์สอง นายมะรุสดี ดีสาเอะหรืออายอดี เบอร์สอง ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาเนาะปูเตะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ผู้มากความสามารถ มากประสบการณ์ การศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์ การปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประสบการณ์ อดีตนายกอบต.ตาเนาะปูเตะ อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา พร้อมทีมงานบริหารมากประสบการณ์ นายอนันต์สิแหลหรือสจบรี เป็นรองนายกคนที่หนึ่ง การศึกษาระดับปริญญาตรี ประสบการณ์ อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา นายซอลาฮุดดินจารู หรืออุสตะซอละ เป็นรองนายกคนที่สอง การศึกษาระดับปริญญาโท ประสบการณ์ อดีตรองนายกอบต.ตาเนาะปูเตะ อดีตอาจารย์ นายมะยอมะแตหะ หรือมะยอ เป็นเลขานุการนายก การศึกษา มัธยมศึกษาปีที่หก ประสบการณ์ อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลตาเนาะปูเตะ ด้านการบริหาร สร้างความเป็นหนึ่ง Bersatukan Ummah กระจายอำนาจสู่ภาคประชาชน ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา สอง ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต โครงสร้างพื้นฐาน ถนนดี น้ำไหล ไฟสว่าง พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สาม ด้านศาสนาและวัฒนธรรม ส่งเสริมกิจกรรมด้านศาสนาเพื่อประชาชนมีคุณธรรมและจริยธรรม ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น สี่ ด้านการกีฬาและสันทนาการ ส่งเสริมกีฬาเยาวชนต่อต้านยาเสพติดโดยเฉพาะฟุตบอล ส่งเสริมกีฬาทุกกลุ่มวัย ห้า ด้านเศรษฐกิจ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ พัฒนาผลิตผลทางการเกษตรให้มีคุณภาพ หก ด้านสาธารณสุขจัดกิจกรรมมหกรรมสุขภาพอบต.มีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง เจ็ด ด้านการศึกษา จัดให้มีการติวพิเศษในช่วงปิดภาคเรียนจัดเข้าค่ายทางวิชาการช่วงปิดภาคเรียน ภายใต้การนำของนายมะรุสดีดีสาเอะเบอร์สองพร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่นำพ่อแม่พี่น้องตำบลตาเนาะปุเตะเข้าสู่การพัฒนาที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้และยั่งยืนตลอดไปด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นพัฒนาให้ตำบลของเราน่าอยู่ ควบคู่กับการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน เข้าถึงจริงใจชัดเจนเน้นหน้างานกล้าทำกล้าตัดสินใจชาวบ้านพึ่งได้ นายมะรุสดีดีสาเอะหรืออายดีเบอร์สองเบอร์สอง ทุกกำลังใจจากท่านคือการพัฒนา หนึ่งเสียงของท่านคือการเปลี่ยนแปลง เปิดใจและให้โอกาสเบอร์สองเลือกเบอร์สองกาเบอร์สองนายมะรุสดีดีสาเอะหรืออายดีเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาเนาะปุเตะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นโปรดเลือกเบอร์สองกาเบอร์สองเบอร์สองอย่าลืม